รู้ ระวังระวัง โครงสร้างก็ดู คิดมาดีแล้ว มีลำธารด้วย
เสียงอะไรเสียงอะไร
สวัสดีค่ะทุกคน พบกันเช้านี้นะคะ ไก่กำลังเดินทางออกไปเที่ยวที่น่านกับที่บ้านค่ะ พกของไปกินด้วย ตอนนี้เป็นเวลาตี 5สภาพหน้าสดมากทุกคน ไม่สบายด้วย อากาศหนาวมาก ใช่ นั่งหน้า ส่วนคนขับก็จะเป็นพ่อจ้า เดี๋ยวเรา รอในรถ <coughs> ของก็จะเยอะๆหน่อยวันนี้เอามาสด้าไปนะคะ เฮ้อเช้ามากทุกคน ไม่ไหว เจอกันระหว่างทางค่ะ ว่าจะเป็นยังไงทริปนี้ บ๊ายบาย ข้าวเช้าของวันนี้คือ ข้าวมันไก่ อร่อย กินข้าวเช้ากันเสร็จแล้วทุกคนกำลังจะเดินไปที่รถแล้วก็ ขับรถต่อ ซึ่งเราไม่ได้ขับ นะคะ แวะตลาดที่ร้องกวางค่ะทุกคน แบบ ร้อน แดดดีจังเลย แดดดีอ่ะ มาหาซื้อของกินนะคะ อย่างเช่นไส้อั่ว ของมักแม่ <laughs> ของมักพ่อของมักพ่อ อุ้ยขนมน่ากินจัง ขนมน่ากิน เพิ่มของหวาน เพิ่มความหวานให้ตัวเอง
เอาไหมครับ มีกูละ30ไปละไปเลยเออมันเหลือถุงเดียวมันยังไม่มีใครยิบนะ เอาไปหมดขาย
อะไรอ่ะน้ำพริกเอ้ยฮังเลเหรอ
เออ
อันนี้ลาบปะ น่ากินจัง
พริกตาแดง
แต่ไม่จบ
ก็บาทอยู่เลย
50
50 บาท
อันนี้
อืม อร่อยนะเนี่ย
อะไร
รู้สึกว่าจะในจาน มันไม่เยอะ
ซิมเนี่ย
ไม่รู้ ไม่ไรอ่ะ50 บาท
อืมอร่อยเนาะ
เออ
อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยเลย
ก็ขายไม่ขีดเนี่ย
นี่นุ่ม
ไม่อันนี้อร่อยเลยอ่ะ อร่อย
ขากลับ
เหมือนของลำปางอ่ะ
เออเหมือนของลำปาง
ที่พ่อชอบซื้ออ่ะ
อืม
ทุกคนตอนนี้เราถึงอุทยานแล้วนะคะ ซึ่งคืนนี้เราจะพักกันที่อุทยานแห่งชาติขุนน่านค่ะ อยู่ที่บ่อเกลือเนาะ ก็อากาศเย็นแบบมากๆ จะให้ดู รูฟ แล้วก็ คนก็ติดเป็นบางช่วงแบบอย่างเช่นตรงถนนหมายเลข3หรือพวกคาเฟ่อะคนจะแวะคาเฟ่ค่อนข้างเยอะมากแบบตามทางตรงหัวโค้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ว่าเราไม่ได้แวะที่ไหนเลย เพราะว่าไม่รู้จะแวะทำไมตรงมาที่นี่ดีกว่าก่อนที่มันจะค่ำเพราะเราต้องมีกางเต็นท์อีก เนาะแล้วก็ตอนนี้พ่อกำลังจะไปจ่ายเงินค่าเข้านะคะ ก็คิดว่าน่าจะผู้ใหญ่ 20 เด็ก 10 บาทอะไรเงี้ยแล้วก็ค่ากางเต็นท์ใดๆแล้วก็ค่ารถใดๆนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันจริงๆมีเพื่อนของพ่อมาจองที่แล้วค่ะ เราก็แค่ไปกางเต็นท์เพิ่มประมาณนั้น เดี๋ยวเจอกันข้างในนะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราถึงกันแล้วนะคะกำลังขนของ ไปที่พักแล้วให้ดูทาง <laughs> แก คือ ข้างบนนั้นก็มีนะ แต่ว่าไม่พัก ไม่พักค่ะ ชอบแบบ adventure แบบ oh my gosh แล้วคือต้องขนแบบน่าจะ3รอบอะต่อคนอะ เพราะว่า ไก่ยังไม่ได้เอา ถุงชุดกันหนาวมา อันนี้คือมีแค่ถุงพวก โน้ตบุ๊ก iPad แล้วก็ถุงเสื้อผ้า <sighs> แต่ตรงนี้ใกล้ห้องน้ำ คิดว่าที่เขาเลือก พิกัดตรงนี้เพราะว่ามันใกล้ห้องน้ำค่ะ อ๋อ เราเวิร์กเราคือน่ารักมาก ตรงนี้ ว้าวสวัสดีค่ะ อะไร ถ้าแบบเดินแบบไม่ขนของก็น่าจะสนุกอยู่ แต่พอมันขนของแล้ว หนัก
ฮะ
ไปขนอีกใช่ไหม
ไปอีกรอบนึงไป
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ออกกล้อง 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 <laughs> ไปขนอีกรอบนึงค่ะ มาดูกันนะว่าเราจะได้เดินขนกี่รอบ สรุปจบที่2รอบนะคะ เหนื่อยไหม แม่เหนื่อยไหม
บ่เหนื่อยอากาศเย็นสบาย
<laughs> แต่วิวดีมากเลยอะ
เย็น
ใช่ อากาศเย็นขนาดว่าตอนนี้คือแบบ5 โมงยังเย็นขนาดนี้เราคิดดูว่าแบบ3-4 ทุ่มจะเย็นขนาดไหนนะคะทุกคน ไประวังเด้อ ระวังระวัง
เก็บมาแล้วเด้อ รอบนึง
อึช
อันนั้นไปเกยอันนั้นมากลัวมันพังอ๋อ
เออ นั่นดิเขาเกยแค่นี้เองอะทุกคน เขาเกยแค่เนี้ย ดีนะมัน โครงสร้างก็ดู คิดมาดีแล้ว มีลำธารด้วย
ค่ะเย็นมากเลย
<laughs> ถึงแล้วหิวข้าว
โคตรนี่มันน่ะ กลัว ฮะ
อึช ก็เดี๋ยวมาจัดของในเต็นท์กันนะคะ ก็จะมี ถุงเสื้อผ้า แล้วก็ ไฟสำหรับกลางคืน แล้วก็มีทิชชู่ เพราะว่าน่าจะต้องจาม แล้วมีน้ำมูก แล้วก็มียา พวก ยาแก้ไข้ ยาแก้หวัด ส่วนที่พกมาจะเป็นแบบเนี้ย ยาขยายหลอดลมอันเนี้ยคือพกไว้ฉุกเฉิน เพราะไก่จะชอบหลอดลมตีบ ยาคัดจมูก ยาแก้แพ้ ยาลดน้ำมูก ยาหวัดแก้หวัดแก้แพ้อะไรเงี้ย เอามาหมดเลย เพราะว่าเผื่อกลางคืนเป็นอะไร นะคะ แล้วก็พวกทาแบบก่อนนอนอะไรเงี้ย พวกมอยเจอไรเซอร์อะไร เพราะว่ากลางคืนน่าจะหนาว แล้วก็พวกทิชชู่เปียกอย่างเงี้ย จัดของแป๊บหนึ่ง
อย่าเล่นนะอย่าเล่น
กำลังจะกินหมูกระทะจ้า
จานนะ น้องสนุกกิน
กินหมูกระทะภาคเหนือนะคะ
เลยมันหนาว
กินไหม กินหมูกระทะ
เรานอนเนี่ยพี่ เรานอนแถวเนี้ยแต่มันโดนปรับปรุงไปอ่ะ
ผมก็ขึ้นมอไซค์กับมันมา
อืม
ร้านยัง
มันที่นี่มันมาเยอะเหมือนที่นู่นมันมาเอาเราอยู่คนละน้ำแล้ว
กินผักมะนาวไม่กินผัก
อ๋อไม่กินผัก
นั่นแหละ
หนูก็ไม่กินหนูต้องต้มเปื่อยๆถึงกิน
อากาศ
กินผัก
ไม่กินผัก ไม่อร่อย
ความยินดีด้วยรู้เสียงอะไรเป็นเสียงอะไรให้มันนั่นนะ
มะนาวไม่ต้องมะนาว
นะกินโชว์ซิกินโชว์
เราคุ้มกว่า
มะนาวกินโชว์
ว้าว
กินโชว์เลย
ร้อน
ร้อน
ร้อนค่ะร้อน
ร้อน
ลงภูคาสวยกว่า
มาแบบนี้น่ะ
สันละสันละ เริ่มสันละ
ยังก็ครับ
แต่ว่าผมสงบดีนะนี่เย็นนะพี่เย็นนะ
เย็นเย็นอยู่ภูเขา
อยู่นั่น
ไปภูยักษ์ดีกว่า
กินหมดเลย
ภูยักษ์น่าจะไปยาก
แล้วพี่ก็ไม่ได้กินแต่เอาให้น้อง
ภูยักษ์ภูยักษ์เย็นกว่าดีกว่า
อร่อย
คนนี่หมดแต่คนก็เยอะเหมือนกันแต่มันเยอะเกินมันลำบากอ่ะ
ภูคาคนเยอะ ภูคา
ก็นั่งได้วะ
น้ำจิ้มเขาอร่อย
ก็รถจอดนี่วะก็ก้อยมาก
น้ำจิ้มไม่เหมือนกรุงเทพอร่อย
พี่สังขารมาก่อนนี่แล้วเนาะ
7 ขวบ
7 ขวบครึ่งค่ะ
ใช่ป่ะ
หมอบอกให้งดเบียร์งดของดอง
ไหน
แต่เรานี่มันจะลอง
กดไหลย้อน
เราไม่เกี่ยว เราไม่เกี่ยวเลย
อยู่บ้านยัง
โอ้กระเด็นนะคะระวัง กำลังทอดเฟรนช์ฟรายค่ะทุกคน อากาศเริ่มเย็นแล้วตอนนี้ ก็เลยต้องมานั่งผิงไฟแบบมาทำครัว จะได้ไม่หนาวมาก เพราะว่าไม่ได้ไปเอาชุดมา เสื้อกันหนาวมันจะเทอะทะ
ถามหาอยู่ว่าอุ้มมาไหมอาจารย์บอกมา
กิน เฮชบาวนะคะ
เดี๋ยวเติมน้ำเลย กินปิ้ง
เอาละค่ะทุกคนต่อไปก็จะเข้าสู่กิจวัตรตอนเย็นหรือเปล่า คือตอนเย็นทุกคนก็ต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันใช่ปะแต่ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่ม ใช่ ก็เดี๋ยวจะไปล้างหน้าก่อนที่เราแต่งหน้ามาทั้งวันพวกแบบ สกินแคร์กันแดดอะไรเงี้ยเราไปล้างออกแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงอันใหม่ ที่แบบมันน่าจะเพิ่มความชุ่มชื้นสำหรับคืนนี้นะคะ ส่วนวันนี้ตอนเย็นต้องสารภาพเลยว่าจะไม่อาบน้ำ <laughs> เพราะว่าไม่ไหวจริงทุกคนแบบแค่เข้าห้องน้ำอ่ะน้ำเย็นมาก มาก
ผมนึกว่าเก็บให้ตอนเย็นอ่ะผมไปเก็บตอนเช้า
โอ้เต็มเลย
ขวบก็ได้วันนั้น
บรรยากาศแบบเมื่อวาน ดี
เตรียมถุง
นอนห้องเดียวก็อีก
ถุงสำหรับ สกินแคร์แปรงสีฟันยาสีฟันไปด้วยนะคะ
น่าจะเจอบ้าน
แล้วเจอกัน
ข้างบ้านน้องกัดมั้งอ่ะ
กำลัง ไปล้างหน้าทุกคน ต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วย ห้องนี้แล้วกัน
เดี๋ยวต้องกินอะไรแต่ละอย่าง ฮะ เดี๋ยวต้องกินของอีก วิ่งหนูยังกินไม่ได้ค่ะ ใช่บอก หนูไม่นอนเหมือนกันค่ะหนู เฮ้ยยังไม่ได้เก็บผมเลยอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรของเขา ไม่อาบพออาบน้ำแล้วไม่เห็นเย็นเลย
ทุกคนน้ำเย็นมาก มากแบบตะโกน เราไป ลงครีมก่อน เดี๋ยว หน้าลอก เพราะว่าหน้ามันจะแห้งเกิน อากาศเย็นมาก
ต้องฟังดู
โคตรนะโอ้โหมันเลย
คือเราก็เลิกเราก็เลิกเขา
เหมือนมีอะไรเข้าตาเลยทุกคน
เสียงดัง
เดี๋ยวขอดูก่อน เพราะว่า ในน้ำมันจะมีแบบเศษใบไม้ เศษ
เขาค้นเลยโอเค
หญ้าเหรอ เออ เต็มเลย เราก็ล้างไปไง
คนนี้
เอาหมดเลย
ไม่เห็น
ถ้าได้อยู่ในราชการนี้
อันนี้เดี๋ยวทาแบบหลังหูก่อนทุกคน
รวม
เป็นครีม อะไรไม่รู้ที่บ้านชอบใช้ เพราะว่าเป็นกันเกือบทุกคนเลย แบบ
ฟังเสียง
หูลอกอะ หลังหูลอก จมูกลอก เดี๋ยวเสร็จแล้วจะออกไปกินไมโลนะคะ
แปรงฟันแล้วก็ยังไปนั่งกินน้ำอยู่
น้ำตก จบด้วยมอยเจอไรเซอร์
ใส่เหี้ยวมันละองหลวงโดนเหี้ยวหนึ่ง
เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ จะเป็นชุดนอน
เหี้ยวละ
ใช่ อันนี้ชุดนั่งมาในรถแล้ว แล้วก็เดี๋ยวออกไปกินโอวัลตินไมโล
ไม่อยากกินเลย ไม่มี
ไหน ของน้อง
อยู่บนซอย หนาวมาหนาวกันหนาว
ใส่หมวกกันนะ
เดี๋ยวเอาไปหาอะไรกินก่อน
กินอีกแล้ว
ก็คือไม่ถึง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใช่อะไรเยอะ
ก็หลายบัตรอ่ะ
หนาวผ้าห่มยานะหนาวใหม่ๆตัวนั้นนะบ่ได้เอามานะ
ก็
ตากแดดท่านน่ะ
เป็นโหลดซอยโหลดท้องมาใส่
ลืมบ่ได้ยิบมาตัวฮ้อน
อ่ะ
เฮ้ยทอไปตั้งเปล่าวะ
ทอด
ฮ้
ขอน้ำเพิ่มได้ไหม
อน
เอาทอยเอาท้อง
คะมันหวาน
เลย
อุ้มลูกรักไงอุ้มลูกรัก
หนาวไหมไม่หนาวใช่ไหม
หลายหลายเลย
หลานน้อง
ดายิ้ม
หนาวเหรอ
นะ
พอไหมเนี่ย
ดายิ้มมาตายไหมดา
หลาย
บางกีตาได้กินแต่แบบสายนะ มันก็เรียกหลานเรียกหลานหลาน
มันจะตูม
อ้าย
ไอเนี้ยมันจับดอก
ร้อน
เออ
ดี
อะไรนะสายนะ
อุ่น
คนร่างกายมัน มีพวงละแบบที่ว่าละพวงมันมีละรสจัดร้อน
หนาว
เอาละ
ไหน
แม่มันเอา
นะ
มันผมอ่ะเนาะ ขึ้นรถได้รับเดียว
โอ้เห็น
เล่นเกม
อะไร วันที่เก้ากับวันพัดเนาะ
เฮ้ยที่กองไฟบ่หนาวนี่นะ
โรงเรียนเนี่ยก็เปิดวันพัด มาหยุดเหมือนเนาะ
อุ่น
เป็นอาทิตย์
ผมว่าใส่กระติกน้ำแข็งให้เป็น2
เดี๋ยวเราจะปิด
ชั่วโมง
คืนนี้ด้วยการไปแปรงฟันนะคะ
พอเลย
แล้วเราก็จะเข้าเต็นท์นอนทุกคนแบบ หนาวมาก
บ้าน2 ชั่วโมงเล่าอีก
คือ ไม่ได้เอาเทอร์โมมิเตอร์มาว่ามันหนาวเท่าไหร่ แต่ว่าดูจากแบบ ใน แอปพลิเคชันของ iPhone แต่ว่ามันเป็นอำเภอโดยรวมของบ่อเกลือไง ก็เลยไม่รู้ว่าจุดที่เราอยู่มันหนาวกว่าหรือมัน ร้อนกว่า ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ <coughs> เดี๋ยวเตรียมตัวเข้านอน ก็ หวังว่าทุกคนจะฝันดีเหมือนกันนะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ จะเป็นยังไง รอติดตามดูเลยทุกคน ไปละ บ๊ายบาย